สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ของครูพาทุกคนนะคะ มาพบกับวิชาภาษาไทยของครูพากันต่อค่ะวันนี้ นะคะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงอักษรย่อนะคะ เราเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงอักษรย่อนะคะก่อนเรียนเราก็มาทบทวนกันก่อนนะคะ จากคาบที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องของการอ่านคำที่มีตัวการันที่เป็นทั้งพยัญชนะและสระใช่ไหมคะ หรือว่า ตัวการันที่เป็นพยัญชนะสองตัว นะคะคาบที่ผ่านมา นักเรียนดูคำนี้ค่ะคำว่า พืชพันธุ์ พืชพันธุ์ เห็นไหมคะตัวการันก็คือทอทงสระอุใช่ไหมคะนี้มีทั้งพยัญชนะและสระที่เป็นตัวการันนะคะอ้าวเรามาดูด้วยว่า ชนิดของตัวการัน นะคะที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย ทั้งหมดมีสี่ชนิดนะคะที่เรียนมาแล้วตั้งแต่คาบก่อนนู้นแล้วก็มาคาบคาบคาบที่ผ่านมานี้ อ่านะคะนี้ครูทบทวนนะคะทบทวนที่เรียนมาแล้วหมดเลยชนิดของตัวการันมีสี่ชนิดก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวเดียวเห็นไหมคะโยยการันนี่เป็นตัวการันที่เป็นตัวเดียวชนิดที่สองก็คือพยัญชนะสองตัวเป็นตัวการันนะคะก็คือทอทหารกับรอเรือเห็นไหมคะพยัญชนะสองตัวเนี่ยเป็นตัวการันชนิดที่สามก็คือ พยัญชนะ สามตัวเป็นตัวการันเห็นไหมสอสีมอม้านอเดนเป็นตัวการันก็คือพยัญชนะสามตัวเป็นตัวการันนะคะ ต่อไปอย่างที่สี่ก็คือพยัญชนะและสระเห็นไหมคะ ทอทงสระอิ การันเครื่องหมายทันตคาตอยู่ตรงนี้นะคะทั้งพยัญชนะและสระเป็นตัวการันได้ เรามาทบทวนต่อนะคะ มาทบทวนอ่านคำกันต่อ ยังอยู่ในช่วง ทบทวนนะคะ อ่านลูกสัปดาห์ อนุรักษ์ วิทยาศาสตร์ ไม้จันหอมอลองดูซิ สัปดาห์ หอหีบเป็นตัวการันหมายความว่าพยัญชนะตัวเดียวเป็นตัวการันนะคะ คำว่าอนุรักษ์สฤษีนะคะสฤษีก็คือเป็นตัวการันหมายความว่าพยัญชนะตัวเดียวเหมือนกันนะคะเป็นตัวการันมาดูคำนี้ วิทยาศาสตร์เห็นไหมคะสอเสือเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นตัวการันก็คือตอเต่ากับรอเรือเป็นตัวการันพยัญชนะสองตัวนะคะ อ่ามาดู ไม้จันหอมคำว่าจัน ก็คือทอทหารกับนอหนูเป็นตัวการันนะคะพยัญชนะสองตัว มาดู มาดูข้อความต่อไปนะคะนี่ครูขีดไว้ให้แล้วว่า ตัวการันมีอะไรบ้างนะคะคำว่าพระลักษณ์ นะคะลิขสิทธิ์ กาฬสินธุ์ ราตรีสวัสดิ์ ดูสิคะคำว่าพระลักษณ์ กอไก่เป็นตัวสะกด สอสอฤาษีมอม้านอเดนนะคะสามตัวเป็นตัวการันเพราะฉะนั้นพยัญชนะที่เป็นตัวการันสามตัวนะคะคำว่าพระลักษณ์สามตัวคำว่าลิขสิทธิ์ ทอทงสระอิ นะคะแล้วก็การันหมายความว่ามีทั้งพยัญชนะและสระใช่ไหมคะที่เรียนมาแล้วเป็นตัวการันคำว่ากาฬสินธุ์ ทอทงสระอุใช่ไหมคะการัน อ่านว่ากาฬสินธุไม่ได้นะคะเพราะมีตัวการันแล้วตัวไหนที่การันอยู่เราไม่อ่านออกเสียงจำไว้เลยค่ะเราอ่านว่ากาฬสินธุ์ไม่ใช่กาฬสินธุนะคะ ตัวนี้ตัวทอทงสระอุเป็นตัวการันนะคะคำนี้ พยัญชนะ ตัวเดียว ราตรีสวัสดิ์ก็คือโดเด็กสระอิการันอยู่ใน ทั้งพยัญชนะและสระนะคะที่เป็นตัวการัน นะคะ ทีนี้ ต่อนะคะ นี่ไงที่เราเรียนวันนี้นะคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงอักษรย่อก็อยู่ในการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ ทีนี้ครูเอาคำว่าจังหวัด นะคะนักเรียนเห็นแล้วยังคะจอจุดอยู่ตรงนี้จอจุดนั้นก็คือเขาเรียกว่าอักษรย่อนะคะของนักเรียนการอ่านออกเสียงอักษรย่ออยู่ในหน้าที่แปดนะคะของหลักภาษาของน้องป ห้า อยู่หน้าแปดนะคะ อ่าทีนี้ดูเขาใช้เครื่องหมายอะไร การอ่านอักษรย่อทำไมเขาถึงย่อ ย่อเพราะว่าให้ข้อความนั้นสั้นลงแล้วก็สะดวกนะคะในหนังสือก็บอกเราอยู่แล้วว่าทำงานได้สะดวกได้เขียนรวดเร็วขึ้นแต่เราต้องเข้าใจหลักการอ่าเขาใช้เครื่องหมายอะไรคะจุดตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาพนะคะใช้เครื่องหมายจุดเนี่ยมหัพภาพเสมอเลยเมื่อมีการย่อความนะคะเมื่อมีการย่อคำย่ออะไรก็แล้วแต่นะคะย่อคำเนี่ยเช่นคำว่าจังหวัดนะคะ จอจุด จอจุดแต่เวลาเราอ่านเราอ่านว่าจอจุดไม่ได้นะคะเราอ่านว่าจังหวัด เมื่อไหร่ที่เราย่อคำนะคะใช้เครื่องหมายมหัพภาพใช้เครื่องหมายจุดแต่เวลาอ่านนะคะเราอ่านคำเต็มเสมอ นะคะเรามาดูต่อไปค่ะ ลองอ่านลองดูทีนี้ พอจุดยอจุดย่อมาจาก พฤศจิกายน รอสอจุดย่อมาจากรองศาสตราจารย์ ครมจุด ย่อมาจากคณะรัฐมนตรี ผวจจุดย่อมาจาก ผู้ว่าราชการจังหวัด รปภจุดย่อมาจากรักษาความปลอดภัยนะคะอ่านี่คืออักษรย่อนะคะที่เราต้อง รู้นะคะที่เราต้องเรียนรู้ เวลาอ่านเห็นไหมคะเมื่อกี้ครูอ่าน เราจะอ่านพอจุดย่อจุดไม่ได้นะคะ เราเขียนย่อได้แต่เวลาเราอ่านอ่านคำเต็มไปเลยค่ะพฤศจิกายนรองศาสตราจารย์เราอ่านคำเต็มไปเลยคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเวลาเราอ่านเราเขียนอะไรก็แล้วแต่นะคะบอกแล้วเราอ่านคำเต็มนะคะเวลาอ่าน อ้าวทีนี้นะคะครูเอาคำนี้มาให้ มีนะคะมีที่ว่าข้อควรระวังข้อควรสังเกตนะคะรู้จักสังเกตรู้จักระวังด้วยอ้าวดูคำนี้นะคะรอรอจุด รอรอจุดนี้ คำเต็มเป็นอะไรได้บ้างคะคำเต็มเป็นโรงเรียน โรงแรมแต่เราสังเกตตรงไหนเราสังเกตที่ประโยคหรือข้อความที่เรามาเขียนต่อไปใช่ไหมคะเอาลองดูคำว่าโรงเรียนก็คือสถานที่ศึกษาที่เรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะคะลูกมาโรงเรียนแต่ถ้าเป็นโรงแรมที่พักผ่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูที่ประโยคที่เขาเขียนไปดูที่ข้อความที่เขาเขียนว่าคำนี้น่าจะเป็นโรงเรียนหรือโรงแรมนะคะให้รู้จักสังเกตนี่ของครูโรงเรียนครูบอกว่า ฉันเรียนที่โรงเรียนรักดีมาหกปีแล้ว ฉันเรียนที่โรงเรียนปัญญาทิพย์มาห้าปีแล้ว อืมนะคะ คำว่าโรโรจุดเห็นไหมคะครูอ่านให้นักเรียนฟังเมื่อกี้ครูอ่านว่าโรงเรียนนะครูไม่อ่านว่าโรโรจุดพอเรามาอ่านคำใช่ไหมคะฉันเรียนที่โรงเรียนรักดีมาหกปีแล้ว ก็คือที่ไปเรียนหนังสือนะคะ ไปเรียนหนังสือก็คือที่โรงเรียนบอกแล้วว่าให้ดูที่ข้อความหรือประโยคที่เขียนนะคะเอาต่อไปคำว่าโรงแรมมีอะไรได้บ้างนะคะ นี่ครูยกตัวอย่าง ตอนไปเที่ยวเชียงใหม่ ฉันพักที่โรงแรมสบายดีชื่อโรงแรมสบายดีนะคะ เห็นไหมคะข้อความที่เอามาเห็นไหมประโยคที่เอามาตอนไปเที่ยวเชียงใหม่เอาไปเที่ยวกันก็ต้องพักใช่ไหมคะพอพักพักที่โรงเรียนโรงเรียนไม่ได้ต้องพักที่โรงแรมเห็นไหมมีคำว่าพักค้างคืนพักผ่อนนอนหลับอะไรนี่ที่โรงแรมนะคะ เห็นไหมคะเราจะมาดูที่ข้อความฉันพักที่โรงแรมสบายดี ฉันเรียนโรงเรียนปัญญาทิพย์ มาหกปีแล้ว เห็นไหมคะมาสังเกตที่ข้อความให้นักเรียนรู้จักสังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้คำหรือว่า เราอ่านคำอะไรให้เรารู้จักสังเกตเสมอนะคะเรามาดูคำนี้สิเรามาดูเป็นข้อความต่อสิลูก มาดูเป็นข้อความนี้สิว่าเขาใช้อย่างไรอ่านอย่างไรครูเอาทุกคนมาดูข้อความที่ลูก น้องของฉันชื่อ เด็กหญิงน้ำฝนสุขใจ อ้าวทำไมครูไม่อ่านว่าน้องของฉันชื่อดอจุดยอจุดน้ำฝนสุขใจ ทำไมครูไม่อ่านแบบนั้นคะ เพราะถ้าครูอ่านว่าดอจุดยอจุดอ่านผิดค่ะครูบอกแล้วว่าเวลาอ่านให้อ่านคำเต็มไปเลย น้องของฉันชื่อ เด็กหญิงน้ำฝนสุขใจเห็นไหมคะเขาย่อเห็นไหมเครื่องหมายจะอยู่ตรงนั้นนะคะที่ที่ดอเด็กกับยอหญิงนะคะเครื่องหมายจะอยู่ตรงนั้นก็คือเครื่องหมายหมาภาพเครื่องหมายจุดอ่ะ ข้อความต่อไปค่ะ ฉันจะไปเที่ยวทะเลเดือนเมษายน ครูอ่านว่าฉันจะไปเที่ยวทะเลเดือนเมษายน เครื่องหมายหมาภาพหรือเครื่องหมายจุดอยู่ที่มเอบีแล้วก็จุดใช่ไหมคะโยยักษ์จุด เมษายนก็ใช้เครื่องหมายจุดมาภาพก็คือย่อแล้วนะคะอ่าย่อย่อย่อคำนี้ย่อคำว่าเมษายน เพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านว่าฉันจะไปเที่ยวทะเลเดือนเมจุดยอจุดไม่ได้นะคะเราต้องอ่านว่า ฉันจะไปเที่ยวทะเลเดือนเมษายนอ่านะคะอ่าไม่ยากนะคะ อืมง่ายๆไม่ยากเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ในเรื่องของเอ่อการอ่านคำในภาษาไทยเรื่องการอ่านอักษรย่อนะคะ เวลาย่อคำแล้วเวลาเราอ่านก็อ่านคำเต็มใช่นะคะ เบาๆค่ะ เหมือนเดิมนะคะมอบหมายงานก็คือให้นักเรียนเขียนคำที่มีอักษรย่อแล้วนำมาแต่งประโยคสิบคำสิบประโยคลงในสมุดภาษาไทย ไม่เยอะนะคะสิบคำเพราะว่าน้องป ห้าแล้วนะคะเขียนคำได้เลยน้องจะย่อคำว่าเช่นที่ครูยกตัวอย่างก็ได้หรือว่าน้องจะหาเองก็ได้นะคะหาจากในพจนานุกรมหาคำมาย่อน้องจะตั้งว่ารอรอจุดสมมตินะคะรอรอจุดแล้วน้องก็แต่งประโยคว่า ฉันฉันไปโรงเรียนทุกวันแล้วน้องไปขีดเส้นใต้ที่โรงเรียนเพราะว่าคำนี้น้องรอรอจุดนั้นก็คือคำว่าโรงเรียนที่น้องย่อนั่นเองแล้วนำมาแต่งประโยค นะคะหรือว่าเอาคำอื่นก็ได้เยอะแยะมากมายเป็นคำย่อนะคะตำบลจังหวัดอำเภออจุดฉันอยู่อำเภออะไร ก็สามารถมาแต่งประโยคได้นะคะ ส่งงานกันทุกคนนะคะป ห้า สู้ๆค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ